รอครับผมรอ หวังว่าทุกคนคงรู้นะครับว่าจุดนี้คือที่ไหน <laughs> อีอีคุ้นไหมคุ้นไหม <laughs> ทางเข้าคุ้นไหม ชัวร์เลย ไม่ทัน อุ้ยอุ้ย <laughs> สวัสดีครับพี่ลี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
มาแล้วเจอกันสักที
แปดร้อยเจอกับแปดร้อยเวอร์ชันในอนาคตครับ
เดี๋ยวดับเครื่องกัน
<laughs>
กินข้าวกันยังไปกินข้าวกันปะ
ได้พี่
รถสวยมาก
ขอบคุณครับ สาย touring มาเต็มเลยที่ชาร์จวัดโวลต์แต่ที่ยึดโทรศัพท์ให้รุ่นพี่ยืมไป
ใช่ เฮ้ย ดูของพี่ซะก่อน
ครับ
ของพี่ <laughs> สวิตเต็มเลย
<laughs> นี่ผมก็มีสวิตช์เนี่ยในตัด
ใช้กล้องอะไรอยู่ GoPro ปะ
เป็น เอส เจ Cam ครับผม เอส เจ Cam M เอ็ม สิบ พี่
อ่า Wi-Fi ปะห้าพันใช่ปะ
ใช่พี่ Wi-Fi ครับผม
ตัวตัวห้าพันหรือสี่พันเนี่ย
อันนี้มันเป็นตัว เอ็ม สิบ อะพี่ คล้ายๆไอ GoPro ตัวสี่เหลี่ยมอะครับ
อ๋อ เออภาพมันชัดเหมือนกันเนาะ
ใช้ได้อยู่อะพี่
นี่มากันเต็มเลยอยู่แถวบ้านหรือเปล่า
อันนี้พี่ถ่ายถ่ายไว้ไว้เนี่ย อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีครับผมชื่อ
ไป
ชื่ออ่าพี่โอครับผมเขาอายุยี่สิบสองใช่ไหมยี่สิบ
ครับ โอ้
เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ผมรีวิวนินจาวันนี้นะครับผม
อ๋อเยี่ยมเลยทำรีวิวลงลงคลิป
ส่วนอันนี้น้องเชียร์สายบันเทิงหรือเปล่าอ่าสายบรรลัยแล้วเหรอ
สายสายบันเทิงหรือสายอะไร
<laughs>
อ๋อป้า
ผมฟังไม่รู้เรื่องครับ
อะไรครับ อ๋อเปล่าครับก็ตกใจ
อ๋อ <laughs>
ไปกินอะไรกันแถวตรงไหนดี
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วแต่พี่เลยพี่โอ้
มอรังสิตก็ได้มันมีเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปร้านตามสั่ง
ได้เลยครับพี่
ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ขับรอผมด้วยนะครับ พอดีดูคติผมยังไม่ได้รดน้ำมามันเลยยังไม่โตครับพี่
โอ้ยพี่ อ๋อน้ำมันจะหมดแล้ว
<laughs> เดี๋ยวรอรดน้ำก่อนครับปีหน้าเดี๋ยวมันจะโตเองพี่
<laughs> ไม่รีบไม่รีบ
อ๋อเปิดไฟ
เข้าทางวัดก็ได้มั้ง
ได้ครับพี่ เดี๋ยวพี่นำเลยครับผม
เดี๋ยวหมาไล่พี่แน่เลยว่ะไอตัวนั้นน่ะ
เอาละครับตอนนี้ โอ้ยเดี๋ยวตอนนี้เราก็ได้ พบเห็นกันนะครับว่าเรามากับใครนะครับผมซึ่งอุ้ยเหรอ อ๋ออันนี้อ๋อพี่เขาพามาทางลัด ซึ่งผมก็ไม่เคยมาครับ ตอนนี้เราก็ได้พบกับพี่หรินะครับผม Motobigbike Thailand นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นเกียรตินะครับ ได้ขับตาม คนดังนะฮะ ความรู้สึกก็เหมือนขับตามรอสซี่อยู่นะฮะรอสซี่ขี่คาวานะ เอ้ยไม่ใช่แล้ว <laughs> แต่ก็คล้ายๆอยู่ครับ ก็เหมือน พี่ Magnum biker นะครับ ที่เจอพี่หลิ <laughs> นะครับ แล้วก็ ทำเหมือนจะมีอาการคล้ายๆผมยังไม่รู้ อย่างนี้ต้องตาม อย่างนี้ต้องตาม แต่ตอนนี้เราก็ตามอยู่ครับผม เนี่ยครับ ท่อ แซด โฟร์ คู่นะครับผมป้ายทะเบียน เก้าเก้าเก้าแปด นั่นเองนะครับผม เป็นเลขป้ายทะเบียนที่สวยมากๆ โอ้โห ตอนนี้มีริเกให้ดูด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่โซนไหนผมก็ไม่แน่ใจ ผมก็ไม่เคยมาแถวนี้ ไม่รู้ว่ามันไปไหนนะ ก็มีเพื่อนร่วมทางด้วยสองคนนะครับ ก็คือผู้ใหญ่ใจดีโอนิวครับ ที่ให้ผมได้ยืมรถมามารีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวทำคลิปออกให้ดูนะฮะว่า รถจะเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็มีน้องเชียร์สายบันเทิง ซึ่งตอนนี้แกก็ได้ย้ายมาอยู่สายบรรลัยแทนแล้วนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทำการรีวิวรถเหมือนกันนะครับ โทษทีครับที่เลย <laughs> รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นจนบรรยายไม่ค่อยออกเลยครับ เพราะว่าได้เจอคนดัง คนดังเขาอินไว้เราให้กินข้าวอ่ะแบบ ความรู้สึกเหมือนแบบ ไม่ได้แค่จับได้จับมือกับลอสซี่เหมือนได้ขับตามเดินตามรอยเท้าลอสซี่อ่ะ แต่พี่หลีนี่เปรียบเสมือนแบบหืม ผู้โด่งดังนะครับ <laughs> คนดัง ทุกวันนี้มีคนขอให้ผมถอดหมวกฮะ ก็ยังไม่มีวัน <laughs> ไม่ถอดง่ายๆแล้วก็ เดี๋ยวผมจะโชว์วิธีการกินข้าวแบบไม่ต้องถอดหมวกให้ดูนะฮะ ถึงจะลำบากแค่ไหนก็ต้องสู้นะ เพราะเราก็ต้องผ่านจุดๆนั้นมาก่อนครับ น้องเชียร์ก็ขับ Ninja สองร้อยห้าสิบ SL นะครับผม ซึ่งเคยได้มีการแซดกับผมมาก่อน แต่ผมยังไม่เคยได้ลงคลิปเลยก็ถ้าโชคดีมีใครอยากดูก็เดี๋ยวอาจจะอาจจะลงนะครับดูไว้ก่อนเพราะว่ามันการแข่งมันก็ดูเหมือนไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ครับเพราะว่าน้องเชียร์ออกตัวก่อน <laughs> นะครับแล้วใครอยากเห็นจริงๆก็เดี๋ยวถ่ายให้ครับเพราะว่ามุมกล้องอ่ะมันอยู่เป็นมุมที่อยู่ตรงตัวถังมันไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่าติดตรงหมวกของผมอย่างนี้นะ ไปแล้วครับ ตามครับผมว้ายยา <laughs> ตื่นเต้นครับต้องทำตามทุกอย่างเลย <laughs> วัดรังสิตเนอ้าวไม่มีหนึ่งหรอ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปกินข้าวกันในเมืองอ๋อมาโผล่ตรงนี้นี่เอง ไอเราก็นึกว่ามาโผล่ตรงไหนอืม ตรงนี้ นี่ครับ นี่คือการขับรถนะฮะ ก็อยู่แล้วล่ะครับไม่ไม่ได้การเข็นรถซะหน่อย <laughs> รู้สึกดีฮะพบเห็นคนดังนะครับเดี๋ยวก็ต้องมีคนดังอีกหลายๆจังหวัดที่เราไม่ได้เจอซึ่งในอนาคตผมว่าเราก็มีโอกาสได้เจอกันอย่างเช่นพี่ฟิวนะฮะ พี่ฟิว Z สองห้าศูนย์หรือว่า Z สามร้อย ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าบรรยายไม่ถูกฮะ เมื่อกี้เขาชูสัญญาณ <laughs> ผมไม่สังเกตมัวแต่บรรยายนะครับ
โอ้แม่สาวน้อย
โอ้โหแม่สาวน้อย <laughs> เสียพูดพูดดังเกินเดี๋ยวเขาอ๋อพูดอะไรวะอยากรู้เรื่องเหรออะไรเงี้ยเดี๋ยวงานเข้านะครับ แซวไม่รู้จุดเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ตัดออกมาไม่ดูอะไรเลยนะครับ ผมก็เข้าใจความรู้สึกนะครับว่าการโดนปาดหน้ามันรู้สึกยังไงนะครับเพราะว่าก็มีประสบการณ์เหมือนกันครับแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าหายากนิดนึงสำหรับผมนะ ก็จะมีคลิปอย่างเดียวก็คือเกือบไปหวันมีสองครั้งแล้วโอ้โหไม่สาวน้อย มีภาคสองแล้วนะฮะ อยากจะฝากไว้ตรงนี้ด้วยกับการที่ว่าอย่างที่พี่พี่หลีเคยพูดไว้นะว่าควรใช้แตรก่อนที่มันจะสายเกินไปนะไม่ต้องกลัวว่ามันจะหนวกหูเลยเพราะแตรมันสร้างมาให้ดังเพื่อที่ว่าการที่ว่าเราเราบีบแตรเนี่ยให้คนอื่นเขาได้ยินเพื่อเขาจะได้ระวังเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นที่อาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายได้นะครับแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า ผมกำลังขับตามคนดังพี่หรินั้นได้บอกผมว่ามีลูกระนาดซึ่งผมก็ได้ผ่านมาแล้ว แต่ตอนนี้ผมกำลังขับตามพี่หริ ซึ่งก็โดนรถตัดหน้าซูซูกิวิฟเอสวิฟรวมผมเอง ก็ขี่ Mini Ducati หรือเรียกครั้งว่าดูอคตินั่นเองทุย นะครับ <laughs> แวบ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  โอ้โห ไม่ได้สังเกตเลยว่าพี่แกจะทำอย่างนั้นเอ๊ะ ข้างหลังตามไม่ทันนะครับ ผมเป็นคนตื่นเต้นง่ายมากเลยฮะโดยเฉพาะเวลาเจออะไรที่เราชอบมากๆอย่างเช่นพี่หรินี่คือ เอฟ ซี เลยนะครับก็คือคนอาจจะเป็นแฟนคลับผมแล้วผมว่าเป็นแฟนคลับพี่หริอีกทีหนึ่งนะครับผม <laughs> ยกไม่ขึ้นนะครับผม ตื่นเต้นจัดจนยกไม่ขึ้นเลย พี่หริครับเดี๋ยวรอน้องแป๊บนึง
อ้าวเหรอ
น้องตามไม่ทันพี่
พี่เร็วไปเปล่า
ตามไม่ทันเมื่อกี้ตรงตามมุดรถเขาตามไม่ค่อยทันเหรอพี่
อ๋อ เออพี่ก็ไม่เห็น เดี๋ยวนะ มาละ
โอเคอันนี้เราไปไหนต่อเลี้ยวเหรอพี่
ตรงตรงไปก่อน
อ๋ออ๋อ
มาปุ๊บไปจัง นี่ยกล้อครับ เข้ากล้องพอดี
เกือบชนนะครับผม ตื่นเต้นครับเห็นพี่แกยกแล้วต้องยกบ้างฮะสายยกทุกแยกนะครับ
ขวานี้นะขวานี้
นะครับใช้สัญญาณมือนะฮะอาจจะมีการแบบไม่ได้พูดเล็กน้อยนะ
ครับ
ตามการใช้โอ้แม่สาวน้อย
เปิดเนี่ย
ในสุดเราก็มาถึงร้านอาหารตามสั่งที่พี่ได้พามาครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าที่ไหนอ๋อตรงนี้นะ หยุดนะครับหยุดตรงนี้นะครับร้านอาหารอยู่นี่นะครับ ตอนนี้ เราก็ได้มาถึง ร้านอาหารที่เราเตรียมไว้
จอด
จอดตรงไหนครับพี่
จอดหน้าร้านเอาได้เปล่าไม่รู้ตรงนั้นอะเรียบเรียบเรียงเรียงกันน่ะ
ได้เหรอพี่ อ๋อไปจอดหน้าร้านเลยครับพี่
ใช่ใช่
นะครับ เราก็มาถึงจุดจุดหมายนะครับ ตอนนี้ แหมอ๋อนี่เป็นร้านตัดร้านแต่งเอ้ยร้านตัดผมด้วยตรงเนี้ย อ๋อเป็นร้านอาหารที่ติดกันนะครับ
เอ้าเวรกรรมติดหิน
ได้ป่ะพี่ อ๋อติดติดหิน
พี่ก็
ผมก็นึกว่าเอ๊ะพี่ทำอะไรอยู่
เอาขาตั้งลงไม่ได้ติดหินนะครับ นี่ต่างคนต่างอัดคลิปมานะครับ
<laughs> ครับ
อัดอยู่ปะ
อัดอยู่ครับผม <laughs> ของผมอาจจะลงช้านิดนึงนะพี่
อัดอยู่โอ้ <laughs> ไม่เป็นไร
วิธีการตัดต่อมานาน อย่างเช่นแบบสมมติว่าพี่ลงพรุ่งนี้ใช่ไหมของผมอาจจะลงเดือนหน้า
โอ้โห
<laughs> ล้อเล่นครับพี่นะครับ ตอนนี้เราอุ๊ยติดอะไรอ๋ออ๋อสายที่ชาร์จ ติดรถนะฮะเป็นคนขี้ลืมนะครับผม ถึงจะต้องมีไอ้นี่ไว้ตลอดเวลา
เราจะใส่หมวกกันน็อกกินข้าวกันนะครับวันนี้
ครับ
อัดโต๊ะไหนดีโต๊ะนี้ก็ได้นะ
<laughs> นั่นนะสิ ตอนนี้เราก็คงเวลากินเราก็คงจะต้องแบบเปิดผ้าที่
มานั่งนี้ก็ได้เนี่ย ระวังรถระวังรถนะ
โดนเฉี่ยวก็ตาย <laughs> งานเข้าเลย
นี่ก็ได้ครับเอานู่นก็ได้นู่นก็ได้
โอเคครับผม
ไปนั่งนู่นดีกว่า
ได้เลยครับ อุ๊ยอ้าวก็หันกลับมาทำไม
วันนี้ GCT Rider เป็นเจ้าภาพนะครับหัวโต๊ะนะครับ
นะนี่นะครับ ร้าน เอ๋ เอ๋อะไรอ่ะ
นี่เขายังไม่รู้ตัวนะว่าเป็นเจ้าภาพนะครับ
เอ๋อาหารตามสั่งนะครับ ร้านนี้
ไป เชิญหัวโต๊ะเลยครับ GCT Rider
ถือว่าเป็นที่แนะนำ
เจ้ามือนะครับวันนี้พูดเล่น
<laughs> ครับผม
จะใส่หมวกกินข้าวกันนะครับนี่
ครับผม เดี๋ยวก็วิธีกิน
ชีวิตคนอัดคลิปนี่ก็จะใส่หมวกไม่ยอมถอด
วิธีกินนะครับผมก็เดี๋ยวทำการเปิดแล้วก็หยอดลงไป <laughs> หรือไม่ก็ตำให้แหลกแล้วก็เอาหลอดดูดแทนนะ
เราจะใส่หมวกกินข้าวกันวันนี้
<laughs> เพื่อการเป็นการปกปิดใบหน้า
กินอะไรดี
โอ้มีน้ำเสิร์ฟแล้วนะครับผม
นี่ต่างคนต่างไม่หยุดอัดนะครับตอนนี้กำลังมัน
ครับ <laughs> ตอนนี้คือใครหยุดอัดก่อนแพ้นะฮะ
เดี๋ยวแบตหมดแล้วขากลับไม่มีคลิปแล้ว
<laughs> ของผมก็เบิดก็จะหมดเหมือนกันครับ ก็
มันชาร์จไปด้วยได้ปะ
ได้ครับผม แต่พอดีผมไม่ได้เอาสายมา
เอ๊ะหรือว่า GCT Rider ไม่ได้กล้าไม่กล้าเปิดหมวกครับวันนี้ กลัวคลิปพี่ไปลงนะ
<laughs> เปิดได้ครับผมแต่คงไม่ผมถอดหมวกได้นะครับ แต่ก็ ครับผม
นี่โดนแซวแล้วใส่หมวกกินข้าวกันนะครับวันนี้
ครับผม วันนี้
เอาเดี๋ยวเราปิดคลิปไปก่อนดีกว่า
ได้ครับ เดี๋ยวคงจะต้องจบ part กันแค่นี้ก่อนฮะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกัน part สองในตอนขากลับนะครับตอนนี้
ครับ เดี๋ยวเรามาต่ออี พี ถัดไปเหมือนกันนะครับ
ก็
เดี๋ยวมาแลกคลิปกัน
มากับคนดังนะครับ
นี่ครับ
ขวัญใจ เอฟ ซี ที่ติดตามมาครับ พร้อมกับ น้องๆพี่ๆที่ผู้ใหญ่ใจดีให้ยืมรถนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็เดี๋ยวยังไงก็ต้องกินกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะครับ กราบสวัสดีครับ GCT Rider รายงานนะครับ
ตอนนี้เราจะยังไม่ถอดหมวกนะครับ เราจะถ่ายรูปก่อนนะครับ
เอาถ่ายรูปก่อนดีกว่า
หนึ่งสองสาม อ่าด้วยด้วยเอา อ่าเห็นหมดไหมมาหนึ่ง สองสาม มือสั่นนะครับ <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
<laughs> อาการตื่นเต้นฮะ โอเคครับ บายแล้วครับ อีอีเดี๋ยวติดตามได้ในเพจนะครับ เพจทั้งเพจ iBiker แล้วก็เพจ GCT Rider นะครับผม